วันนี้สามีเจ๊หมูนางทำเมนูกะทิเข้มข้นมันๆนัวๆให้เจ๊หมูทานค่ะ นั่นก็คือเมนูต้มกะทิหน่อไม้ แถมใส่กุ้งสดหวานๆเด้งๆลงไปด้วย หน่อไม้กรอบอร่อยแถมหอมชะอมอีกด้วยค่ะ ถ้าเอาไปทำตามกันต้องติดใจแน่นอน ไปค่ะ ไปจดสูตรเข้าครัวพร้อมกับนางกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เอาพริกชี้ฟ้าแดงมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน หั่นตามแนวเฉียงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปค่ะ นำชะอมที่ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาเด็ดเอาแต่ยอดอ่อน กลิ่นของชะอมเป็นเอกลักษณ์และก็หอมมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ นำหน่อไม้ที่เราได้ล้างและก็ปอกเปลือกแล้ว มาหั่นเอาส่วนปลายออก จากนั้นผ่าแบ่งครึ่งตรงกลาง แล้วผ่าส่วนที่เราแบ่งครึ่งไว้ให้เป็นสองซี่ขนาดเท่าๆกัน ต่อมาหั่นแบ่งให้เป็นท่อนๆ ให้มีขนาดพอดี แล้วค่อยๆหั่นให้เป็นแผ่นๆ ไม่ต้องหนามาก จากนั้นหั่นแบ่งอีกครั้งให้เป็นแท่งตามแนวยาว ทุกคนหั่นตามสามีเจ๊หมูได้เลยค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำกุ้งมาแกะหัวและก็เปลือกออกค่ะ เราจะเหลือส่วนหางไว้นะ แกะให้ครบทุกตัวเลยค่ะ เมื่อแกะเสร็จแล้วนำเปลือกกุ้งไปทิ้งได้เลย จากนั้นค่อยๆใช้มีดผ่าหลังกุ้งของเราค่ะ เมื่อเรานำกุ้งลงไปต้ม ตรงบริเวณที่เราผ่าจะได้แยกออกจากกัน ทำให้ดูน่ารับประทานมากขึ้นไปอีกค่ะ ต่อไปค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อ ประมาณครึ่งหม้อเลยค่ะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อช่วยไม่ให้หน่อไม้ของเราขมเอาได้ จากนั้นใส่หน่อไม้ที่เราได้หั่นเตรียมไว้ลงไป คนเล็กน้อยค่ะ ให้เกลือละลายทั่วหม้อ ต้มไปสักพัก เมื่อได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำ พักใส่จานที่เราได้เตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันได้เลย ตั้งกระทะเทกะทิลงไป คนสักเล็กน้อยค่ะ ให้มีกลิ่นหอม จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียม และก็หอมแดงค่ะ ใส่ลงไปได้เลย คนให้ทุกอย่างในกระทะเข้ากัน ต่อมาใส่กะปิลงไป ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ให้เครื่องปรุงของเราละลายจนหมดเลยนะ จากนั้นใส่กุ้งสดที่เราได้เตรียมไว้ ตามด้วยหน่อไม้ และก็พริกที่เราได้หั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไป คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ ต้มไปสักพักให้กุ้งของเราเริ่มสุก เติมความหอมด้วยใบชะอมค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนรอบสุดท้าย ให้ทุกอย่างในกระทะผสมเข้ากัน กลิ่นหอมน่ารับประทานมากแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ยกกระทะไปตักใส่ถ้วยที่เราได้เตรียมไว้ได้เลย พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สีสันหน้าตาน่าทานสุดๆ ทุกอย่างในชามนี้ทานรวมกันก็คืออร่อยลงตัวมาก หวานมันกรอบเด้งสุดๆไปเลยค่ะ อย่าลืมจดสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ